นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe นะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาคัดคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมาเนี่ยเอาไปประกอบ เอาไปประกอบนะครับนะครับเดี๋ยวก็นะอาจจะมีการสอยอุ๊งอิ๊งนะครับ เขาจะอาศัยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือคำวินิจฉัยเนี่ยเอาไปประกอบในการที่จะนะเอ่อนะถอนคุณอุ๊งอิ๊งต่อนะครับเรื่องเนี่ยเอาคำพิพากษานี่ง่ายเลยอ่ะที่เขาบอกกลุ่มนิรนามไปยื่นเนี่ยเดี๋ยวก็โดนต่อนะอุ๊งอิ๊งอ่ะ แล้วก็เรืองไกรก็ไปเล่นงานเรื่องยังไม่ได้ออกจากกรรมการบริษัท ยี่สิบเอ็ดกรรมยี่สิบเอ็ดบริษัทอะไรเนี่ยนะครับเขาวางแผนกันนานแล้วคุณได้รับการโปรดเกล้าได้รับการยกมือให้เป็นนายกนะคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่ปรากฏคุณยังไม่ได้ลาออกจากกรรมการบริษัท เมื่อคุณไม่ลาออกจากกรรมการบริษัทมันก็เท่ากับว่าขาดคุณสมบัติ ก็ต้องไปไง เอ่อตกเก้าอี้นะครับ นะครับนะระวังนะ นะครับและยังมีอีกหลายคดีนะครับ คดีอะไรนะ สนามกอล์ฟอันพาย คุณเอ๋ปารีณาก็ออกมาพูดชัดนะกรณีสนามกอล์ฟอัลพายก็เหมือนกับคดีเอ๋เอ๋ก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะอะไรไปโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องบุกรุกป่าอันนี้ก็เหมือนกันเอาที่ธรณีสงฆ์มาทำสนามกอล์ฟเอ๋ก็บอกอันนี้ไม่น่ารอดท่านนายกอุ๊งอิ๊งไม่น่ารอด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลงานของลูกน้องมือมือขวาของลุงป้อมครับเรืองไกรครับมือสังหารนายกนะครับนะแล้วยังมีอีกหลายคดีนะครับ นะผมดูแล้วรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนี่ก็เหนื่อยนะ นะครับพวกเตรียมสอยกันบานเลยนี่ยังไม่รวมกับพี่เสรีพิศุทธ์นะบอกวันที่สามสิบเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบเก้าพรุ่งนี้วันศุกร์พี่เสรีบอกว่าผมถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลผมมีหนึ่งเสียงพี่เสรีบอกผมรู้ความลับ เดี๋ยวผมจะแฉว่า ตอนนี้ทักษิณเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ย คุยอะไรกับผมบ้างแล้วทักษิณได้ขอร้องให้ผมไปช่วยอะไรบ้างเช่น นะถอนคดีที่ปปชนะครับเรื่องอะไรเนี่ย ดำเนินคดีกับเศรษฐาแต่งตั้ง ต่อศักดิ์เป็นผบตรทั้งที่คุณสมบัติไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ยและเดี๋ยววันศุกร์นี้ พี่เสรีพิศุทธ์บอกจะแฉเต็มที่ ศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับสหบาทาไปที่นายทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลใครตะใครสุทธิชัยหยุ่นใครตะใครครับนะก็ยืนยันกันชัดเจนนะครับว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือทักษิณ ส่วนลูกนั้นก็แค่นอมินีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องประเด็นการครอบงำเนี่ย นะครับเขาจะเล่นตั้งเขาจะอาศัยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นศาลตั้งต้น นะครับเท่าที่ผมทราบมาในทางลับนะเขาก็จะร้องเรียนว่าเอาเอาคัดคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญมาหรือคำวินิจฉัยเนี่ยแล้วก็ไปยื่น ที่กกตว่า นะครับเศรษฐา เศรษฐาและพรรคเพื่อไทยถูกทักษิณครอบงำพรรค นะพยายามจูงใจจะให้แต่งตั้งพิชิตนะทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ทั้งที่ของเดิมเขาก็ไม่อยากแต่งตั้งแล้วหลังจากเดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า อ่ะเศรษฐาก็เลยยื่นนะ พิชิตเป็นรัฐมนตรี นะเพราะไอ้ข้อเท็จจริงมันยุติแล้วมันอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เอาตัวนี้เป็นศาลตั้งต้นแล้วก็ ร้องยุบพรรคเพื่อไทยถ้าที่ผมทราบในทางลับมาก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วพรรคเพื่อไทยนี่แม่งก็สั่นคลอน ต้องเตรียมพรรคอื่นรอไว้เลยอ่ะ นะครับทำไปทำมานี่แม่งจะยุบกันหมดนะแต่ไม่รู้ว่าภูมิใจไทยจะโดนยุบไหมเพราะภูมิใจไทยมันก็มีเรื่อง อ่าศักดิ์สยามอะไรต่างๆชิดชอบก็ไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรก็ดูต่อไปนะฮะแต่เพื่อไทยเนี่ยน่าเป็นห่วงและแล้วก็ไปทะเลาะกับลุงป้อมเป็นผู้มากบารมี นะก็อย่างที่เอ๋ปรินาบอกนะลุงป้อม นะถึงแม้จะเดินไม่ค่อยไหวพูดอะไรไม่ไม่ค่อยจะอะไรอะไรก็ไม่รู้นะเป็นคนมากบารมี นะเอ๋ปรินายังบอกว่าถ้าไม่มากบารมีอ่ะจะสอย จนเศรษฐาร่วงเลย นะครับอย่าประเมินลุงลุงป้อมต่ำนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าคนที่จะมาสอยอุ๊งอิ๊งเนี่ยเยอะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับนะครับนะเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับพฤติกรรมต่างๆของคุณทักษิณทั้งในอดีตทั้งปัจจุบันนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ นะ พี่น้องประชาชนก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับนะเป็นเรื่องที่ด้านการเมืองที่สำคัญมากติดตามพี่เดแล้วเราจะได้ข้อมูลตรงไปตรงมานะครับนี่หลายคนก็บอกว่า นะข่าวพี่เดไม่เคยพลาดนะครับผมเนี่ยถ้าไม่มีมูลนะ นะไม่มีมูลหมาไม่ขี้ นะลมไม่พัดใบไม้ไม่ไหวผมจะเช็คข่าวเช็คอะไรมาแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนะนะครับนะรอยุบพรรคเนี่ยนะครับเลือกตั้งปีหน้าหรือเปล่า ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ไหมก็อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะสูญพันธุ์ไหมคนใต้จะเลือกประชาธิปัตย์ต่อไปไหมหลังจากวันนี้อาจจะมีมติเข้าร่วมรัฐบาล นะอืมนะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวต่างๆนะครับที่พี่เดนำนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับงานนี้ไม่ต้องห่วงครับสนุกแน่ฮะการเมืองแม่งไม่มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกผลประโยชน์อย่างเดียว นะบางคนบอกโอ้ยการเมืองเรื่องสลับซับซ้อนไม่มีหาอะไรเลยครับคือพูดง่าย นะนะเป็นทนายความก็ควรจะอ่าดูแลคนดีนะนี่อันนี้คนดังเลยอะนะอยากรู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยโทรมาถามได้เลย นะคดีบานเลยเนี่ยศาลเพิ่งตัดสินมาเนี่ย นะครับเนี่ย เอฟ ซี ก็ส่งมาให้นะใครมีคำพิพากษาคดีพวกโจรพวกอะไรต่างๆก็ส่งมานะพี่เดชจะได้เตือนภัย พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อกับไอ้พวกแบบนี้นะครับนะเยอะแยะไปหมดในวันๆก็เตือนภัยนะครับจะซื้อขายรถยนต์จะอะไรต่างๆก็ต้องระวังนะ นะซื้อขายรถยนต์เนี่ยอย่างวันก่อนก็ไปขึ้นศาลนะครับก็เป็นโชว์รูมรถยนต์เต็นท์รถยนต์แถวแถวรามอินทราแถวแถวเกษตรนวมินทร์แถวแถวก็ประเสริฐมนูกิจนะอันนี้ก็เหมือนกันครับสั่งซื้อรถยนต์นำเข้าจากญี่ปุ่น เนี่ยลูกความผมเนี่ยถึงเวลาแล้วแม่ก็เบี้ยวไปจ่ายตังค์ แล้วก็เอารถพวกนี้ไปขายต่อก็ทำให้คนที่ซื้อต่อไปแม่ก็ต้องโดนลูกความผมฟ้อง นะเงินก็เสียไปแล้ว นะจดทะเบียนก็ไม่ได้อะไรต่างเอกสารก็อยู่กับเรา อีกรายนึงมันก็เอารถมาตีใช้หนี้ พอถึงเวลาแม่ก็ไปแจ้งว่าเอกสารหายแบบสามสองหายมันก็เอารถไปขายขายให้คนดังแถวแถวจังหวัดจันทบุรีนะครับซื้อรถไปแล้วนะครับเป็นอ่านิสสัน จี ที อาร์ นะครับ ใครที่ใครที่อยู่จังหวัด จันทบุรีอ่ะ นะครับที่ซื้อรถนิสสัน จี ที อาร์ สีน้ำเงินไปนะครับ นะครับนะคนที่ซื้อไปอ่ะเป็นคนดังคนรวยประจำจังหวัดจันทร์นะครับไปดูนะมีคนเดียวที่ขับ จี ที อาร์ นิสสันน่ะสีน้ำเงินน่ะ ซื้อไปสิบกว่าล้านก็โอนไม่ได้ครับ นะถ้าฟังอยู่โทรมาหาพี่เดครับเพราะอะไรฮะเพราะเอกสารชุดโอนทั้งหมดอยู่กับลูกความพี่เดบริษัท ของญี่ปุ่น นะครับนะนะครับเป็นผู้นำเข้ามานะครับไม่ใช่เป็นผู้นะครับเป็นเป็นเจ้าหนี้แล้วรถอันเนี้ยมันยกใช้หนี้แล้ว นะคนที่เอาไปขายเนี่ยเต็นท์เนี่ยไม่มีอำนาจขายนะฮะอันนี้ก็หลอกลวงก็เสียเงินไปสิบกว่าล้านเดี๋ยวแม่งก็เป็นข่าวใหญ่ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับเนี่ยเพราะนั้นเตือนภัยนะใครซื้อใครอยู่จังหวัดจันทร์น่ะมีเพื่อนคนไหน นะที่โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็มีรถสีน้ำเงินมีคันเดียวในประเทศ ที่จังหวัดจันทร์น่ะติดต่อมาหาพี่เดนะรถโอนไม่ได้ครับตังเสียไปแล้วสิบกว่าล้านไปแจ้งความเท็จที่สน.โชคชัยด้วย ว่าเอกสารหายนะครับ นะติดตามพี่เดรายการแม่งต้องให้แต่ความรู้อะ ความรู้ควบคู่กับความบันเทิงจุกรู จุกรูนะยามเช้าเราก็ต้องไปไงเตือนภัยว่าอย่าไปซื้อรถตามเต็นท์นะครับ ต้องมีเอกสารครบถ้วนนะต้องตรวจสอบขนส่งนะครับต้องเห็นคู่มือจดทะเบียนฉบับต้นฉบับนะอย่าไปหลงเชื่อโชว์รูมอย่าไปหลงเชื่อเต็นท์เดี๋ยวนี้แม่งโจรเยอะ โดยเฉพาะของถูกของอะไรต่างๆไม่มีนะซื้อรถซื้ออะไรต่างๆตรวจสภาพตรวจอะไรเช็คขนส่งนะจดทะเบียนหรือยังแบบสามสองมีไหม ไม่มีเอกสารให้เรานะครับอย่าซื้อนะครับถึงเวลาโอนไม่ได้นะครับต้องระวังนะครับ ทางที่ดีนะครับเวลาเราซื้อเนี่ยถ้าซื้อเงินสดก็ต้องไปโอนกันที่ขนส่งเลยจ่ายเลยไม่ต้องมัดจงมัดจำไปขนส่งขนส่งงวดเดียวจบ นะครับแต่ถ้าต้องจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ต้องให้ไฟไฟแนนซ์เขาทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะให้ไฟแนนซ์ตรวจสอบเพราะเดี๋ยวนี้แม่งทุจริตเยอะเต็นท์เถื่อนเต็นท์โกงโชว์รูมใหญ่ๆคดโกงเยอะแยะมากมาย นะครับโกงลูกค้าครับรถซื้อไปแล้วโอนไม่ได้เต็มไปหมดครับ นะครับเพราะนั้นระวังมิจฉาชีพเยอะ ใครต้องการเบาะแสอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็โทรมาหาพี่เดนะสำนักงานมีเบอร์อยู่แล้ว นะครับพวกหลอกลวงในวงการรถยนต์เนี่ยทั้งมือหนึ่งมือสองนี่เต็มไปหมดเพราะนั้นต้องระมัดระวัง นะครับ นะสัญญงสัญญาณเป็นยังไงชัดเจนไหมจ้านะครับอืมนะนะครับนะพี่เดก็ให้ความรู้ทุกวันนะ นะครับ อืม จุกรูกันนะครับจุกรูกันนะครับนะพี่เดมาแล้วนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะเสียงเสียงเป็นไงบ้างอืมนะครับ เออเดี๋ยวดูนะครับอืม นะนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ พี่เดให้ความรู้ทุกวันเลยอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายใครโดนหลอกโดนโกงหรืออะไรต่างๆนะครับนะนะโทรศัพท์มาสอบถามมาอะไรกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับมาแลกเปลี่ยนกันโทรมาแลกเปลี่ยนกันเอ้ยมึงก็เจอกูก็เจอหรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้เตือนภัยนะครับ นะครับโทรมาแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่ทนายคลายทุกข์เราจะด้วยได้เตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับจะได้เตือนภัยนะครับ นะครับเราจะด้วยได้เตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับจะได้เตือนภัยนะครับอ่านะครับส่งมานะครับสัญญาณชัดนะครับขอบพระคุณครับจุกรูครับเพราะว่าเยอะ อ่ามีเคสกรณีการศึกษาหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนก็ส่งมาส่งทางจดหมายก็ได้ครับ เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสองทับหนึ่งนะคันนายาวกรุงเทพแค่นี้ก็ถึงแล้วครับ นะถึงทนายเดชาเลยครับนะนะนะครับเขียนแค่นี้ก็ถึงครับถึงทนายเดชานะส่งมาที่ทนายคลายทุกข์หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งเขตคันนายาวกรุงเทพแค่นี้พอแล้วถึงเลย นะไปไปรษณีย์เขารู้จักพี่เดหมดนะครับเพราะว่ามาเจอหน้าพี่เดเขาเวลาเอาเอกสารมาส่งก็จุกรูทุกคน นะครับเพราะนั้นส่งมานะครับ นะนะครับนะนี่ก็ฝากไว้ นะนะ นะครับเรื่องหลอกโกงอะไรต่างๆมีอะไรที่น่าสนใจมีคดีมีอะไรต่างๆส่งมานะพี่เดจะพูดให้นะครับพี่น้องประชาชนจะได้เอ่อเอ่อได้รู้กันนะครับ นะนะครับแล้วก็ได้จะได้ไม่ต้องโดนหลอกโดนโกงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับตอนนี้นะครับ พวกลูกหนี้ที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีถูกโนติสถูกยึดทรัพย์ถูกอะไรต่างๆนี่เยอะ นะถ้าเกิดว่าต้องการคำแนะนำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ นะครับเพราะว่าเมื่อท่านเป็นหนี้ได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกได้รับโนติสโดนยึดรถอะไรต่างๆเนี่ยท่านอย่าอย่าไปอยู่เฉยๆนะครับท่านก็ควรจะรักษาสิทธิ์ของท่านไปส่งไปศาลนะครับถ้าไปไม่ได้ก็มอบหน้าให้ญาติพี่น้องไปก็ได้มีเงินจ้างทนายก็ไปจ้างทนายข้างบ้านได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็จ้างทนายเขียนทำให้การสู้คดี ค่าทนายแต่ละสำนักงานก็ให้เขาเขียนอย่างเดียวไม่ต้องไปศาลก็ได้พันสองพันสามพันห้าพันได้หมดรักษาสิทธิ์ของท่านถ้าท่านได้รับหมายศาลแล้วท่านไม่ไปไม่ไม่ไปยื่นคำให้การภายในสิบห้าวันท่านก็เสียสิทธิ์เพราะฉะนั้นท่านเป็นโรคเป็นหนี้นะฮะท่านก็ลงทุนหน่อยติดต่อทนายข้างบ้านนะครับร่างร่างคำให้การจ้างเขาพันสองพันสามพันห้าพันก็ได้เขาก็รับกันเนี่ยทนายทนายมีหลายแบบ นะครับใกล้ๆบ้านท่านนะท่านก็จ้างทนายเขียนคำให้การแล้วก็เสร็จหลังจากนั้นท่านก็ไปยื่นเองหรือจะยื่นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้สบายนะครับไม่ใช่รับหมายศาลแล้วนิ่งเฉยพอนิ่งเฉยต่อมาปุ๊บไปไง นะมีการมายึดทรัพย์ยึดบ้านแล้วพอโดนยึดบ้านยึดทรัพย์แล้วเนี่ยมันจะเจรจายากมันเหมือนเรามีบ้านเป็นตัวประกันแล้วนะอย่าปล่อยถึงขั้นให้มีการยึดบ้านยึดรถยึดอะไรต่างๆจำพี่เดไว้นะเห็นพี่เดพูดดีเนี่ยก็ตัดคลิปไปตัดแล้วก็ไปตัดเป็นเป็นท่อนๆไปแล้วไปให้ความรู้กับประชาชนนะนะพี่เดก็นะครับเนี่ยอยากจะเผยแพร่ความรู้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับหมายเรียกได้รับโนติสได้รับหมายศาล นะเอ่อได้รับคำบังคับอย่าอยู่เฉยนะครับลูกหนี้ทุกท่านนะครับนะไปจ้างทนายใกล้ๆบ้านท่าน นะครับ